นะครับเนี่ยอันนี้คือเอาคนเป็นตัวตั้งนะครับ แล้วก็ หลังบ้านเนี่ยคุณต้องหลังบ้านเนี่ยเขาต้องระบบต้องไปคุยกันนะครับเพื่อที่จะให้ clearing house หรือว่าเชื่อมโยงกันได้นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนนะครับต่อการใช้ Data เป็นประโยชน์ขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณดรเอครับเราก็ได้เห็นภาพเลยนะครับขอเสียงปรบมือให้ดรเอเลยนะครับในรอบแรกใน session แรกเราได้เห็นภาพว่าเกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจสังคมแล้วก็มี case study ของนครศรีธรรมราชใช่ไหมครับที่ได้ ใช้แล้วเมื่อกี้มีเรื่องของ การใช้ผู้ใช้งานนะครับประชาชนเป็นตัวตั้งที่เป็นบัตรรถบัตรเรือใช่ไหมครับบัตรในการเดินทางที่บ้านเราพยายามทำกันอยู่นะครับคราวนี้ท่านต่อไปนะครับท่านต่อไปนี่ คุณหมอธนกฤษนะครับคุณหมอมะเดื่อนะครับ <laughs> คุณหมอมะเดื่อนี่มาจากสถาบันข้อมูลขนาดใหญ่แห่งชาติหรือว่า Big Data นะครับคราวนี้ผม มีโอกาสดีที่ได้เจอคุณหมอนะครับก็ปกติก็ดูคลิปคุณหมออยู่เห็นคุณหมอ มีคลิปก็ได้เข้าไปดูด้วยนะครับ
ใช่ครับยังเป็นแพทย์อยู่ครับ
ยังเป็น
ครับผมยังเป็นแพทย์อยู่ครับ
ได้เห็นนะครับเป็นเลขาธิการแพทยสภาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นผู้ช่วยเลขาครับ
ครับคราวนี้ผมมีคำถามนะครับว่าบทบาทสำคัญในการเชื่อมโยงข้อมูลเนี่ยของสถาบัน BDI Big Data Institute ใช่ไหมครับนะครับที่จะบูรณาการข้อมูลเนี่ยที่จะส่งผลต่อการพัฒนานโยบายนะครับและการตัดสินใจในระดับประเทศเนี่ยมันมีความท้าทายอย่างไรบ้างนะครับคุณหมอ
ครับผมก็ต้องกราบขอบคุณทางวช.นะครับที่ได้ให้เกียรติผมนะครับได้มาแลกเปลี่ยนวันนี้นะครับนี่ก็ ผมก็มาในนามของสถาบันข้อมูลขนาดใหญ่นะครับจันสิทธิ์ครับ ครับผมทีนี้ ก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าจริงๆ background ผมเนี่ยผมไม่ได้เป็น Data Science หรือว่าเป็น Data Engineer ตั้งแต่แรกนะครับแล้วก็จริงแล้วผมเข้ามาในสถาบันนี้เพราะว่าผมเนี่ยมีความเชื่อนะครับในเรื่องของการที่เราจะขับเคลื่อนประเทศนะครับด้วยข้อมูลจริงนะครับเพราะเดิมทีเนี่ยผมว่าทำงานเป็นผู้บริหารโรงพยาบาลเนี่ยมา14 ปี นะครับแล้วทุกๆวันเนี่ยเราก็จะต้อง handle เกี่ยวกับข้อมูลอยู่ตลอดเวลานะครับเช้ามันจะต้องมี daily report เราจะเห็นหมดเลยว่าเฮ้ยวันนี้คนไข้ admit เท่าไหร่นะครับนะมีเคสเป็นอะไรบ้างใครดูแลบ้างปัญหาเป็นอย่างไรนะครับพวกนี้เราจะต้องเห็น dashboard ทุกวันนะครับที่เรียกว่าเป็น management cockpit นะฮะจนวันหนึ่งเนี่ยผมก็ได้รับ การประสานนะครับบอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วกระทรวงดิจิทัลเนี่ยกำลังจะมีสำนักงานใหม่ที่เรียกว่าหน่วยงาน ข้อมูลขนาดใหญ่นะครับนะก็ แล้วก็จะทำโปรเจกต์แรกก็เรียกว่าเป็นโปรเจกต์ HealthLink ก็คือการแลกเปลี่ยนข้อมูลทางการแพทย์ ระหว่างโรงพยาบาลนะครับทีนี้ด้วยความที่เราเป็นแพทย์เนี่ยเราเห็นอยู่ละว่าจริงๆปัญหาทางการแพทย์เนี่ยก็คือว่าเวลาที่คนไข้เนี่ยไปต่างโรงพยาบาลเนี่ยมักจะไม่มีข้อมูลไปคุณหมอโรงพยาบาลปลายทางแล้วทำให้เกิดปัญหาก็คือว่าคุณหมอเนี่ยสั่งการรักษาผิด ให้ยาผิดให้การรักษาที่อาจจะมีปัญหากับคนไข้นะครับพอได้ยินชื่อโปรเจกต์นี้ผมก็เลยรู้สึกว่าสนใจนะครับแล้วก็ได้มาร่วมงานกับที่นี่นะครับซึ่งสมัยก่อนใหม่ๆเนี่ยก็มาฝากตัวอยู่กับอาจารย์ภาสกรนี่แหละครับแล้วก็เป็นลูกที่ BDI นะลูกที่ดีป้านะครับนะก็ทำงานอยู่ประมาณสัก 3-4 ปีจนสุดท้ายเนี่ยตอนนี้เราก็เลยเป็น สถาบันนะครับข้อมูลขนาดใหญ่นะครับซึ่งเราก็มีภารกิจเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการข้อมูลนะครับภายในประเทศเพื่อทำให้เกิดการขับเคลื่อนประเทศด้วยข้อมูลจริงนะครับแล้วก็ ใช้เทคโนโลยีอื่นๆที่มีความเกี่ยวข้องเช่นเรื่องของ IoT เรื่อง AI เนี่ยพวกนี้ก็มาเกี่ยวข้อง นะครับจริงผมอยากจะ เล่าให้ฟังว่านะฮะผมมี belief ในเรื่องนี้อย่างไรนะครับคือผมอยากจะเล่าตัวอย่างประเทศเล็กๆประเทศหนึ่งนะครับซึ่งพวกเราคงคุ้นเคยอยู่แล้วก็คือประเทศเอสโตเนียนะครับประเทศนี้เป็นประเทศที่เพิ่งมีอายุแค่30ปีนะครับแล้วก็ ออกมาจากสหภาพโซเวียตนะครับแล้วก็เป็นประเทศที่ไม่มีทรัพยากร ไม่มี infrastructure ไม่มีแรงสิ้นมีแต่ประเทศที่แตกออกมานะครับนะด้วยคน1,300,000 คนนะครับแต่ด้วยวิสัยทัศน์นะครับของท่านประธานาธิบดีนะครับนะ แทนที่ท่านจะมานั่งมองว่าเอ้ยจะอยู่จะกินจะอะไร นะครับเป็นหลักนะครับแต่ท่านกลับมามองว่าอันดับแรกเนี่ยสิ่งหนึ่งที่จะต้องเป็น infrastructure ไม่ใช่เรื่องถนนเรื่องน้ำเรื่องไฟอย่างเดียวแต่มันจะต้องมี digital infrastructure เกิดขึ้นนะซึ่งโปรเจกต์แรกเนี่ยที่ท่านทำก็คือเรื่องของการเชื่อมโยงข้อมูลนะครับโดยเปิดประตูในการที่ identify ผู้คนด้วย Digital ID ตัวนี้เพราะฉะนั้นทุกคนในประเทศเนี่ยจะต้องมี Digital ID ที่มาจากแหล่งแหล่งเดียวในการยืนยันตัวตน เพื่อให้ข้อมูลเหล่านั้นนะ up to standard แล้วก็เป็นปัจจุบันอยู่เสมอนะครับนะเพื่อให้การลงทุนครั้งเดียวเนี่ยมันสามารถที่จะจบได้แล้วก็เชื่อมโยงไปกับแพลตฟอร์มต่างๆนะครับในประเทศไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ ที่จะเชื่อมโยงกับระบบภาษีรัฐสวัสดิการนะครับการแต่งงานนะการมีลูกอะไรต่างๆนะฮะจน ข้อมูลเหล่านี้นะครับสามารถจะเชื่อมโยงกันในหน่วยงานภาครัฐและเอกชนได้ภายใต้แพลตฟอร์มของ Data Exchange ที่ชื่อว่า X-Road นะครับก็คือมีระบบยืนยันตัวตนก็คือ Digital ID พอเปิดเข้ามาเสร็จปุ๊บคุณสามารถเข้ามาใช้สวัสดิการของภาครัฐได้นะครับซึ่งผมก็เชื่อว่าอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ประเทศไทยเราเนี่ยมองเห็นนะครับแล้วก็อยากให้ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นนะครับทีนี้ ในประเทศของเราเนี่ยนะครับจริงเราก็มีรากฐานนะครับที่ทำในเรื่องนี้มาค่อนข้างนานแล้วนะครับโดยเฉพาะตั้งแต่สมัยยัง lead ด้วย กระทรวงอวคือตั้งแต่สมัยยังไม่มีกระทรวงดิจิทัลนะครับแล้วก็มีการทำงานเหล่านี้ขึ้นมาค่อนข้างมากนะฮะแต่ว่าด้วยประสบการณ์ที่ผมเนี่ยได้มีโอกาสได้ไปทำงานเองเนี่ยผมเลยคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยประเทศเราเนี่ยเป็นประเทศที่มีข้อมูลเยอะนะครับแล้วก็มีความใส่ใจสนใจนะครับแต่ว่า native ของเราเนี่ยบางทีเราจะ มีความรู้สึกในเรื่องของ ความเป็นเจ้าของของข้อมูลแล้วเราเนี่ยไม่ค่อยอยากจะแชร์ ไม่ค่อยอยากจะแบ่งปันเท่าไหร่นะครับและนั้นก็เป็นเรื่องเรื่องหนึ่ง เพราะฉะนั้นมันเลยทำให้ Data เหล่านี้นะครับมันไม่ได้มีการ ใช้ประโยชน์เนี่ยเท่าที่ควรนะฉะนั้นตอนแรกเนี่ยพอเรามีmission ในการตั้งสถาบันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ เราก็เลยวางรากฐานตั้งแต่ว่าทำอย่างไรให้ Data จำนวนมากเนี่ยที่มีอยู่ในประเทศเนี่ยมันสามารถจะนำเอามาใช้เพื่อพัฒนาประเทศได้จริงนะครับฉะนั้นเราก็เริ่มจากการ identify กันก่อนว่าเอ๊ะ native ของประเทศไทยเนี่ยเรามี culture เรามี behavior ได้อย่างไร เราก็พบว่าจริง ๆ แล้วคนไทยเนี่ยเป็นคนที่น่ารักใจดีแล้วก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อันนี้เป็น DNA ที่อยู่กับคนไทยเลย นะฮะแต่ว่าสิ่งที่เป็น concern ของเขาก็คือว่าการที่จะทำงานในเชิงของ collaborative เนี่ยเขาก็อยากจะรู้ว่าคุณจะ collab แล้วเนี่ยเขาจะได้อะไร เขาจะเสียอะไร นะฮะฉะนั้นเราก็จะต้องรู้ว่า partner ที่เราจะไปคุยเนี่ยนะครับเป็น partner ที่เป็นแบบไหนนะเขาอยู่ใน business แบบไหน เขาต้องการข้อมูลชนิดไหน เขาอยากมีเรื่องของ สิ่งที่ให้โลกเนี่ยนะฮะก็คือเรื่องของการ publicize publicity เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ เราจะต้องสร้างความร่วมมือแล้วก็สร้างเวทีให้กับทุกๆ คนนะครับที่มาทำงานร่วมกันกับเรา เพื่อให้ทุกๆ คนเนี่ยมีที่ยืนมีที่ทำงานของเขานะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเกิดเรื่องของ collaborative integration แบบลักษณะของการที่เราเข้าไปขอความร่วมมือขอไป แลกเปลี่ยนข้อมูล แล้วก็ดึงเอาประโยชน์นะครับของผู้คนหรือของประเทศเนี่ยมาเป็นตัวตั้งอย่างที่ท่านอาจารย์ภาสกรพูดถึงก็คือเรื่องของ customer centric ก็คืออย่างโจทย์ของ Healink เนี่ยเราบอกเลยว่าเฮ้ย ตอนนี้ประชาชนเนี่ยเวลาไปที่โรงพยาบาลเนี่ยคุณหมอไม่มีข้อมูลนะแล้วบางทีการรักษาเนี่ยมันเกิดปัญหา เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ไหมว่าถ้าโรงพยาบาลต่างๆเนี่ยเราร่วมมือกันแชร์ข้อมูลซึ่งกันและกันนะภายใต้ความยินยอมของคนไข้นะครับแล้วเปิดให้เฉพาะวิชาชีพก็คือแพทย์ คือเภสัชนะที่เขามีความจำเป็นจะต้องเข้าถึงข้อมูลของคนไข้เนี่ยให้เขาได้เห็นอย่างนี้เราโอเคไหม พอเราพูดจากโจทย์ตรงนี้ customer centric ง่ายๆ แบบนี้ครับแล้วก็โจทย์ที่โคตร basic เลย ไม่ต้องอะไรมากนะครับ เราก็เริ่มมีกระทรวงต่างๆเนี่ยเข้ามาร่วมทำงานกับเรา เพราะว่าในประเทศไทยเนี่ยเรามีกระทรวงที่มีโรงพยาบาลเนี่ยในมือเนี่ยนะครับทั้งหมดใน5กระทรวง นะครับใน 1,500 โรงพยาบาล ใหญ่ที่สุดเลยก็คือกระทรวงสาธารณสุข พี่รองก็คืออวนะครับ ถัดมาก็คือกลาโหมอีก100กว่าโรงพยาบาลยังมีมหาดไทยแล้วก็มีภาคเอกชนอีกนะเพราะฉะนั้นต่างกรมต่างกระทรวงถึงอยู่ในกระทรวงเดียวกันการแลกเปลี่ยนข้อมูลเองเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ยาก แต่ว่าเราก็เริ่มจากโจทย์ง่ายๆ และเอาประโยชน์ของประชาชนเป็นตัวตั้ง ตรงนี้ครับเราก็ได้รับความร่วมมือตอนนี้ก็มีโรงพยาบาลเนี่ยนะครับเรียกว่าถ้าอย่างอวเนี่ยตอนนี้เข้ามาครบแล้วนะครับกลาโหมก็เข้ามาครบนะกระทรวงสาธารณสุข เรากำลังพัฒนาในเรื่องของ Data Platform ของกระทรวงสาธารณสุขเพื่อจะใช้ในการแลกเปลี่ยนกับแพลตฟอร์มใหญ่ของประเทศต่อไปอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะเห็น future ภายใต้โจทย์ที่มันค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับ แล้วเราก็ให้เวทีกับทุกคนนะ เพราะผมรู้ว่าในแต่ละที่เนี่ยแต่ละโรงพยาบาลเขามี HIS ของเขาถูกไหมครับ แต่ละที่เขามีระบบในการติดต่อคนไข้ของเขา อย่างเช่น ที่จุฬาก็มีจุฬาแอปพลิเคชัน ที่ศิริราชก็ มีแอปพลิเคชันของตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยทำยังไงให้แพลตฟอร์ม HealthLink ของเราเนี่ยไม่ไป violate ecology ของเขาที่มีอยู่แต่เราไป support ฉะนั้นถ้าคุณมีรามาแอป คุณเปิดรามาแอปขึ้นมาปุ๊บเนี่ย Data ของคุณจะถูก feed ผ่านแอปพลิเคชันเหล่านี้ เราจะเป็นงานหลังบ้านให้ นะครับเราไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยเราจะต้องแบบ ออกมายืนแถวหน้านะครับ เรารู้สึกว่าเราอะเป็นฝั่ง Data Layer เราก็จะเป็นคนที่ support นี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในโปรเจกต์ 3B ของเราก็คือ B แรกก็คือ B Big นะครับก็คือเราเริ่มจากการที่เรามีการแลกเปลี่ยนข้อมูลนะครับ เพื่อให้คุณหมอเนี่ยมีข้อมูลคนไข้ดูที่เรียกว่า Health Link เรามีโปรเจกต์ที่เรียกว่า Travel Link นะครับ เราก็ต้องทำงานกับดีป้าทำงานร่วมกับ ภูเก็ตนะตั้งแต่สมัยภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะครับนะทำเชื่อมโยงกับเรื่องของตัว Smart City เรื่องของ Environment แล้วก็ feed Data ให้กับอบจ feed Data ให้กับตัวจังหวัดนะครับ แล้วก็มีเรื่องของ NV Link รวมทั้งเรื่อง City Data Platform นะซึ่งเป็น Back End ในฝั่ง Data อย่างท่านอาจารย์พัสกรทำงานที่ Front End จับข้อมูลต่างๆเข้ามาใช่ไหมครับ เราอยู่ Back End เราทำ Analytics feed ข้อมูลให้กับ ดีป้า feed ข้อมูลให้กับตัว องค์กรที่ดูแลประชาชน อันนี้ก็คือตัว Big แล้วพอเรามี Big เสร็จปุ๊บเราก็ Bridge ก็คือเชื่อมโยงคนทุกคนเนี่ยเข้าหากัน แล้วก็แลกเปลี่ยนข้อมูลซึ่งกันและกัน แล้วก็สุดท้ายก็คือจะเป็นการพัฒนากำลังคนในสาย Data AI เหล่านี้ขึ้นมานะครับฉะนั้นก็จะเห็นว่าใน 4 ปีที่เราทำงานมาเนี่ยเราก็มีภาคีเครือข่ายมากมายนะทั้งในระดับประเทศ ระดับกระทรวงแล้วก็ระดับหน่วยงานต่างๆนะครับ แล้วก็ทำงานเนี่ยแลกเปลี่ยนข้อมูลแล้วก็เชื่อมโยงกัน นะฮะภายใต้mission หลักเนี่ยใน 4 เรื่องก็คือเรื่องของการสร้างและใช้ประโยชน์จากแพลตฟอร์มข้อมูลขนาดใหญ่นะครับ ก็คือมีแพลตฟอร์มกลางนะครับ ทุกคนก็สามารถจะแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ แล้วก็ใช้ข้อมูลเพื่อ serve business ของตัวเอง เราเป็นงานหลังบ้านให้ 2 ก็คือส่งเสริมในเรื่องของการทำ value chain ของ Data นะสนับสนุนเรื่อง manpower แล้วก็การใช้งานเรื่อง AI นะทั้งสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับอาจารย์ก็คือว่า ข้อมูลเนี่ยจากกระทรวงทบวงกรมและหน่วยงานต่างๆเนี่ยนะครับนะมันจะไหลผ่านเข้ามาสู่ถนนเชื่อมนะครับ เราจะมีการจัดเก็บ Data ที่เป็น non structural data ก็คือพวกที่เวลาเข้าไปบ่นไปว่านะฮะใน Facebook ในอะไรต่างๆเนี่ยว่าอะไรยังไงเนี่ยเราสามารถจะจัดเก็บมาได้ แล้วก็มาทำ Analytics นะครับ ภายใน ตัวแพลตฟอร์มนะครับ แล้วก็เป็นตัว Data ออกมานะครับ โอเค แล้วก็ตอนนี้เราก็จะมี ไทย LLM นะครับนะซึ่งเป็นAI ภาษาไทยนะครับ เพื่อทำให้เกิดอธิปไตยในเรื่องของข้อมูลนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเราก็หวังว่าเราจะมีตัว national dashboard นะครับที่ใช้ในการที่ บริหารประเทศเนี่ย ต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็น สิ่งที่ เราเองเนี่ยครับพยายามที่จะมองแล้วก็ปัญหาที่ ได้ถามถึงนะครับว่า เราทำงานมาแล้วเจอเรื่องอะไรแล้วเราแก้ปัญหาเหล่านั้นอย่างไรครับ
ครับต้องขอบคุณ คุณหมอธนกฤษนะครับที่เราได้เห็นคือเรื่อง Data เนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นน้ำมันใหม่ของโลกนี้เลยที่ขับเคลื่อนประเทศ
User นะคะ ทางส่วนตัวเป็นทันตแพทย์ก็อาจจะคลุกคลีกับวงการ
นะครับ อ๋อเสียงจากข้างนอกนะครับโอเคคราวนี้
รากเทียม
เรามาพูดคุยกับท่านดร.ชัยนะครับผู้อำนวยการ NECTEC กันนะครับซึ่ง NECTEC เนี่ย